ไม่ยอมหรือไม่หมอบเนี่ยหมาตัวนั้นก็จะโดนลุม นางกำลังเอาไปใส่ตัวเองว่านางโดนลุมเพราะนางไม่หมอบนางไม่ยอม ก็คือพูดให้ เอฟ ซี ฟังว่า นางไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะแต่แค่นางไม่หมอบนางไม่ยอมนางเลยโดนลุม ไม่ไม่ใช่ว่าดูฉันดิ ไม่เหมือนเพื่อนอยู่คนเดียวทุกคนเขาปกติหมดมันจะมันจะอ่าเอามาเปรียบตรงนี้คือกลัวว่าคนจะมองว่าฉันผิดปกติเพราะเพื่อนเพราะพี่ๆน้องๆเขาดีกันหมดมีแต่ฉันคนเดียวแต่ตอนนี้มันเลยบอกว่าเพราะมันไม่หมอบมันไม่ยอมมันเลยโดนพี่ๆน้องๆลุมไม่ใช่มันไม่ปกติอะไรประมาณนี้
ทั้งหมดเป็นหมาถ้าตัวไหนที่ไม่สู้ตัวนั้นตาย
ตัวที่หนึ่งมีความริษยาไหมมีความอิจฉาไหมมีนะแต่เราเห็นเพราะว่า เขาข่มความอิจฉาริษยาของเขาโดยการที่เขาได้ฝึกไปวัดไปวากับยายของเขาตั้งแต่เด็กๆมันเลยมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีจิตใจยอมรับมีจิตใจอะไรมากมายนะก็คือเขานะมีเอ่อเขาเรียกมีน้ำใจอ่ะนะถ้าเขาอิจฉามันมีอยู่แล้วมนุษย์ทุกคนมีความอิจฉา มีความริษยาแต่จะใช้สิ่งเหล่านั้นนะก็คือแซนติดตามชีวิตของผู้หญิงคนเนี้ยนะเพราะเขาโดนคดีผัวเขาโดนคดีติดตามมาห้าปีนะความอิจฉาริษยาของเขาไม่เป็นภัยให้กับใครไม่เป็นภัยให้กับตัวเขาเลยนะแต่สำหรับนางหวายความอิจฉาของคุณคุณพยายามที่จะเสี้ยมคนนั้นให้เป็นอย่างนั้นให้เสี้ยมคนนี้เป็นอย่างนี้ความริษยาของคุณคือเสี้ยมแล้วคุณจะได้ประโยชน์ตรงนั้นฉันอยากได้เงิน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 แรงจูงใจคือเงินจูงใจคือเงินแล้วก็คนที่เขาเรียกอะไรนับหน้าถือตาคนที่ยกย่องมันมาจากการป่วยตรงนั้นเลยคุณชอบอ่าคุณจะ เขาเรียกอะไรอ่ะคำยกย่องชื่นชมน่ะคือผลสำเร็จของคุณนะถ้าคุณทำอะไรนะคุณทำอยู่ในใจคุณอ่าเย่อหยิ่งคุณพยองคุณอ่ามั่นหน้ามั่นโหนกว่าคุณเก่งเก่งกว่าใครทั้งนั้นเลยฉันเก่งกว่าใครมันจะมีความคิดอยู่ตรงนั้นว่าเก่งกว่าใครยิ่งถ้าทำเสร็จแล้วมีคนชื่นชมนางจะยิ่งพยองใหญ่เลยว่าฉันเก่งฉันเก่งคือคนที่เยินยอนางน่ะนะก็คือมาการันตีว่านางเก่งในความคิดของนางก็ฉันเก่งฉันเหนือกว่าใครอยู่แล้วสำหรับป้าเนี่ยนะเขาไม่ใช้ความอิจฉาริษยาไปข่มเหงหรือไปอะไรใครเห็นไหมเขาโดนข่มเหงนะแล้วนางก็พูดด้วยว่าป้านี่โง่ซื่อนะก็คือความความโง่กับความความซื่อ มันมันมันขัดกันกับความอิจฉาริษยานะ ถ้าเราโง่เราซื่อความอิจฉาริษยาเรามีมันก็จะดับไปเพราะเราเซ่อเราโง่เราไม่คิดที่จะไปอะไรแข่งกับใครหรอกนะใช่ไหมอ่ะนะความริษยาของอ่าหมาตัวแรกไม่มีนะคือมันมีแต่มันไม่ไม่ออกมาทำเป็นพิษเป็นภัยอะไรใครไปฟังนะเดี๋ยวฟังดีๆนะจะเล่าถึงป้าหมาตัวที่หนึ่ง กำลังจะหาข้อเสียของหมาตัวที่หนึ่งเกือบจะหาไม่เจอ นิ่งไปพักหนึ่งแล้วเออ
ยังไงยังไงก็ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยว
นั่นแหละ
แต่งตัวดีมันก็อิจฉาแล้ว เพราะว่าในสภาพของมันตอนนั้นก็คือแย่
ทำอะไร ขนาดไหน คนเราจะน้อยใจกันก็ต้องดูก่อน
เท่าที่ฟังเราจะเข้าใจว่าตอนนั้นมันจะทะเลาะกับอดีตสามีประจำและอดีตสามีเนี่ยจะขึ้นเขานะก็ประมาณนี้นะแล้วเห็นเขาดูดีไปกรุงเทพกลับมาแล้วเหมือนดูดีอ่ะเราจะเห็นภาพภาพหนึ่งที่คุณใหม่เอามาให้ดู
ว่าเรื่องมันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ก็ต้องมาฟังทั้งสองข้างเลย เขาพูดลักษณะนินทาเจ้าของหมาออกไลฟ์
อ่าป้าเนี่ย กลับมาน่าจะกลับมาจากกรุงเทพใส่เสื้อสวยๆแล้วน่าจะซื้อแว่นตามาฝากน้องเพราะน้องสองคนให้ตายายเลี้ยงอยู่ที่สีกอ
เขาตั้งใจนินทาใช่ไหม ตั้งใจอยากให้รู้ใช่ไหมถึงไม่พูดในไลฟ์
แล้วภาพนั้นจะถ่ายสามพี่น้องนะ
ดูเขา
ณตอหญิงก็มองน่าจะเป็นน้องโอมพยายามใส่แว่นตากันแดด
เขาจะนินทาเขาจะนินทาเจ้าของหมาเนี่ย เขาจะนินทาผ่านไลฟ์เนี่ยนะ
ป้าก็มองยิ้ม
นินทากับ เอฟซี
ณตอหญิงก็ยิ้มเด็กภาษาเด็กได้ใส่แว่นตาจะใส่ยังไงแต่ผู้หญิงคนเนี้ยนางหวายเบะปากนะทุกคนคือภาพเนี้ยน้องโอมเขาเล็กๆอ่ะนิสัยของผู้หญิงคนนี้มันมีมานานแล้ว
ป้าก็มองตามตามแนวทางของป้านะ นินทานินทาผ่านไลฟ์นะจะให้พี่เหน่งได้ยินใช่ไหม
มันน่าจะคือเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยใครไปกรุงเทพแล้วเวลากลับมาใส่เสื้อผ้าดีๆแล้วมีเงินนิดหนึ่งโห
แสดงว่าป้าไทยบ้านตั้งใจ พูดให้พี่เหน่งได้ยินในไลฟ์ใช่ไหม เขาไม่เรียกนินทาแล้วงั้นอ่ะ
ไปกรุงเทพนะ
เขาเรียกซึ่งหน้าเลย
เป็น มันไปเมืองหลวงอ่ะกลับมาแล้วว่าโอ้โหมาบางทีมาเลี้ยงฉลองกันซื้อกับข้าวดีๆมากินเนี่ย
พี่เหน่งเมื่อกี้น่ะ เขาสำหรับความคิดป้านะ ถ้าป้าไทยบ้าน
คนบ้านนอกจะอิจฉา
พูดเรื่องเนี้ย ผ่านไลฟ์แสดงว่าไม่นินทาแล้วตั้งใจเลย
แต่บางบ้านนอกจะอิจฉาแต่ไม่ได้ตาร้อนนะ
ต้องไปดูว่าตั้งใจพูด
อิจฉาอุ้ยอิจฉามึงว่ะ
เรื่องอะไร
มึงไปทำงานได้เงินเดือนดีว่ะเอออิจฉามันมีอยู่แล้วที่พูดแบบนี้อ่ะอิจฉามันมีแต่ไม่ได้ตาร้อน
เห็นบอ พูดถึงบอ บอกี้เขาว่านินทาน่ะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะอาจจะไม่พอใจหลายคนวันนี้
เข้าใจไหมคือเซนเดาเอาเลยนะมันเห็นแล้วมันรู้สึกอิจฉาว่าเขาดูดีเขาใส่เสื้อผ้าดีๆแต่ตอนนี้อยากเหยียบเขาละ
คุณมณิลา เป็นครั้งแรกที่ป้าพูดไม่ตรงกับเหตุการณ์
ดูดียังไงอ่ะไม่มีบ้านอยู่มันก็รีบจะสร้างบ้านให้อยู่เหนือเขา
แล้วคุณลุงงานคิดว่าตรงไหนตรงกับเหตุการณ์ล่ะ
ในเมื่อมันจะให้ดูดีกว่าเขาก็คือจะต้องแต่งตัวรีดผ้า
ความเข้าใจของคุณมันคืออะไรที่ตรงกับเหตุการณ์
ทำให้เหมือนเขาอ่ะเขามาจากกรุงเทพเขาดูดีเป็นคนกรุงเทพว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดี๋ยวป้าจะขึ้นไลฟ์อีกรอบนึง
ฉันก็จะทำเหมือนคนกรุงเทพบ้าง
เอาให้เคลียร์ให้ชัดเลยเรื่องหมาเนี่ย
อ่าทำเหมือนคนกรุงเทพรีดผ้าซักผ้าแบบผู้ดีเลยโอเคฉันจะพยายามสร้างบ้านละตอนนี้คือจะแข่งละ
อ่ะไม่ที่นี้ประเด็นมันถามไม่ทันนี่มันก็เยอะอยู่ พูดเยอะเกิน
ไม่ใช่แข่งอะไรนะแข่งให้เหนือกว่าเขา
ออกไปออกมาก็พูดเรื่องหมาก็พูดเยอะเกิน
ตอนนั้นเขาเหนือกว่าฉันใช่ไหมแต่งตัวดีเป็นคนกรุงเทพ
อธิบายก็บอก ไม่อยากจะฟัง
ตอนนี้ฉันจะให้เหนือกว่าเธอฉันจะแต่งตัวดีๆฉันจะสร้างบ้านให้มันเยอะกว่าเธอแต่บ้านเธอก็ไม่เสร็จนะ
บอกให้ขี้ข้านมันไล่ เจ้าแล้ว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะลงคลิปป้าในบ้าน แล้ว
ทีนี้เขาก็มีลูกแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงเองค่ะคู่แรกมีลูก
ที่เขาคลอดลูกออกมาแล้วเอามาให้ตายายเลี้ยงแล้วก็ไป
ขึ้นไลฟ์ คุณสมพรพูดทำไมถ้าไม่พูดก็ไม่รู้
อ่าทำเป็นหนุ่มสาวไปทำงานไปหาเงินฮะมันผิดตรงไหนอะถมเถไปนะไปดูติตอนเนี้ยนะ
พี่เหน่งไม่ได้บอก เอฟซีหรอคะพี่เหน่งก็จะขายหมูตั้งแต่แรก ถ้าป้าพูดผิด
เอ่อเลี้ยงจนโตก็มีเลี้ยงจนเก้าขวบสิบขวบก็มีนะ
พี่เหน่งก็เลี้ยงได้ ในไลฟ์อ่ะพี่เหน่งพูดไหมว่า ตั้งใจจะขายหมูตั้งแต่แรก
พ่อแม่ก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เลยนะจะบอกให้จะพูดให้ตำน้ำเสียงเนี่ยพูดให้เหมือนตำหนิเขาเหมือนเขาทำตัวเสียหายทำตัวไม่ดีหรือสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้องอะไรอย่างนั้นอ่ะ
แต่ขายไม่หมด คำพูดเหลี่ยม โอเค พูดป้าเหลี่ยมอย่างนี้แหละ
ทีนี้การที่คุณไปทำงานคุณก็เป็นหนุ่มสาวเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็คือ มันมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ลุงที่ลุงกับ แม่ยายแม่อะไรไม่รู้เนี่ยมีปัญหาเรื่องซื้อที่ก็เหมือนกันจะถือซื้อที่จะเป็นเรื่องเดียวกันแซนไม่แน่ใจที่ลุงจะใช้เอาอะไรให้ไปแล้วสองหมื่นยังเหลือสี่หมื่นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เรืองนกทานั่นแหละนะมีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าอันนี้แซนไม่แน่ใจแต่ลุงน่ะนะ ไม่โกรธมาเอาลูกไปเลี้ยงเองนะในที่สุดตาชอก็ขอร้องนะให้เอามานะไม่ใช่ไม่ใช่ผู้เฒ่าให้เอาไปนะผู้เฒ่ารักหลานไม่อยากให้เอาหลานไปของให้นะพูดอะไรอ่ะพูดให้มันหมดมันเป็นการใส่ร้ายป้าออกจากบ้านหกโมงเข้างานเจ็ดโมงกว่าจะเลิกมาสองทุ่มครึ่งเด็กน้อยยังไม่ได้ไปโรงเรียนจะอยู่กันสองคนตรงนั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอแม่จะสบายใจเหรอถึงจะปิดกุญแจไม่ได้อยู่บ้านไม่กลัวมันขึ้นโต๊ะขึ้นตางไม่กลัวมันอะไรกันเหรอใช่ไหมมันเป็นการที่ ป้าออกไปสักพักลุงก็ต้อง อ่าเลิกกะมาเข้าบ้านคือผัวทำงานผัวทำงานเดี๋ยวเมียไปทำผัวออกกะคือเป็นแบบนี้แต่มันจะเป็นมันจะเหลี่ยมเวลากันนิดนึงที่ปล่อยให้เด็กอยู่บ้านเพียงชั่วคราวนะไม่ได้อยู่โอ้พูดอย่างก็ออกหกโมงเช้ากลับมาทุ่มกว่า ทุกวันเป็นปีนะเด็กไม่เกิดอะไรขึ้นมันบุญท่วมหัวแล้วอย่างนั้นน่ะดูลูกคุณสิขนาดมีพี่ดูอยู่ยังไปตายบนภูเขาเลยนี่แหละนะคนเขามองออกว่าคุณเป็นคนยังไงคุณจะไปพูดเอาหมาสี่ตัวห้าตัวมาน่ะหมาตัวเดียวที่ทำให้บ้านทั้งบ้านมีปัญหาแม้แต่หมาพ่อหมาแม่หมาผู้ให้กำเนิดมันยังกัดเลย
ต้องเอาลูกทั้งสองไปขังไว้ในห้อง
เลยจิตวิทยาเลยแซนน่าน่าจะคือดูสีหน้าสีตาคนออกดูคำพูดดูอ่าน้ำเสียงคือนั่นแหละดูเหมือนน่ะเขาเรียกอะไรอ่ะภาษากายภาษากายด้วยนั่นก็คือการที่นะเรารู้เลยว่านะคือคนที่พูดแบบนี้แสดงหมายถึงว่านางอ่ะ คือโอ้โหนานมากแล้วนะเธอเหนือกว่าตอนนั้นเธอเหนือกว่าฉันแต่เธอไม่มีบ้านอยู่ฉันก็พยายามที่จะสร้างบ้านให้อยู่เหนือกว่าเธอบ้านฉันมีเปอร์เซ็นต์ เสร็จหรือทำได้มากกว่าเธออ่าตอนนี้เธอกลับมาอยู่บ้านละทำนาอ่าทำไม่เป็นอ่าฉันมีแต่คนเอาไปเปรียบเทียบฉันอยู่เหนือเธอละ คือจะอยู่อย่างนี้แหละนี่แหละสิ่งที่มันมีปัญหาผู้หญิงเชื่อเลยนะทุกคนตรงไหนมีปัญหาคือตรงนั้นจะต้องมีหวาย อ่างานที่อ่าบักน้ากับลุงทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงด้วงใช่ไหม คือที่เท่าที่ดูก็คือมันคือการเสี่ยมของนางหวายเพราะตอนนั้นนางหวายอยู่ฝั่งลุงนางหวายก็ทะเลาะกับบักน้า เรื่องอ่าเดี๋ยวนะเลี้ยงหนู แล้วขายหนูตัดหน้ายังไงนี่แหละคือตอนนั้นนางหวายทะเลาะกับบักน้ากับตอหญิงนะ ลองคิดดูดิทะเลาะกับพี่ทับน้องทั้งปีทั้งชาติไม่มีการดีกันเลยนะไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่หมาทั้งห้าตัวนะมีแต่ตัวมันตัวเดียวนะที่ทะเลาะกับพี่น้องทั้งหมดทั้งชาติทั้งปีอ่ะพอทะเลาะกับบักน้าก็อยากอยู่เหนือนะบักน้าจะเลี้ยงด้วงเหรอเราเอาดีกว่ามันแอเราดีกว่ามันนะอ๋อตอนนี้มันมีเครื่องบดมะพร้าวเครื่องเดียวเราดีกว่ามันนะฉันเชื่อนะฉันรวมพลังกับเธอนะพี่เขยนะยังไงต้องชนะบักน้าให้ได้เลยนะเพราะอะไรเพราะทะเลาะกับบักน้าทะเลาะกับน้องก็ต้องเอาชนะนะเชื่อไหมเคสเนี้ยเลี้ยงด้วงแล้วทุ่มโต๊ะม้าหินอ่อนเนี่ยถ้าไม่มีนางหวายอยู่ตรงนั้นคือเรื่องนี้ไม่มีนางหวายเลยเรื่องไม่เป็นแบบนี้ทะเลาะนะอาจจะทะเลาะกันอาจจะยอมกันอย่างเช่นซื้อแล้วนะซื้อแล้วเออแล้วซื้อมาชนกันแบบนี้จะทำยังไงล่ะอ่ะก็คงจะตกลงกันดีๆอย่างนั้นอย่างนี้คงไม่ถึงขนาดทุ่มโต๊ะคงไม่ถึงขนาดเพราะอะไร โดนล้างสมองแล้วไงลุงอ่ะนะแอนดูนางพูดแล้วนะนางบอกว่าตอนนั้นนะอยากเป็นอยากเป็นใหญ่กันเออเท่าที่แซนเริ่มคดีนี้ใหม่ๆแซนเห็นบักน้าพูดด่าลุงด่าป้าแซนก็มองแบบนั้นนะว่า บักน้าเนี่ยอิจฉาลุงป้า บักน้าอยากเป็นผู้นำเพราะเห็นลุงเป็นผู้นำ